สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ สุดยอดทีวี Channel อี พี สอง กับเชื่อดิ เว็บไซต์มาแรง ทำเงินหลักแสนได้ไงมาดูกัน ครับก็ที่ เราได้นัดหมายกันนะครับว่า จะมาเล่ารายละเอียดนะครับถึงวิธีการ สร้างเงินแสนจากเว็บไซต์ I Am System รายละเอียดเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ
ครับ ทุกท่านฝากกดติดตามตรงนี้ และปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนทางขวามือตรงนี้ และกดทั้งหมด เพื่อให้ท่านได้รับข้อมูล การแจ้งเตือนจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับสู่ I Am System ระบบ สร้างรายได้ออนไลน์แบบง่ายๆนะครับ เป็นตัวแทนขายในหน้าเว็บไซต์ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ ออกแบบมาแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับข้อมูลเว็บไซต์ก็สามารถแชร์ลง ไลน์ ลง Facebook ได้นะครับ ในระบบก็ทำรูปแบบการเชื่อมโยงนะครับไว้หมดแล้วนะครับ ซึ่ง นะครับ I Am System คืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับเป็น อิสระในแบบที่คุณต้องการเลยนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มธุรกิจออนไลน์รูปแบบใหม่ ซึ่งนะครับออกแบบมาได้แบบสมบูรณ์นะครับ เพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้าง Passive Income นั่นเองนะครับ โดย ใช้โปรแกรมขับเคลื่อนระบบเรียกว่า เรียกว่า Affiliate Auto Marketing นะครับ ระบบตัวแทนแฟรนไชส์ ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี บริการเว็บไซต์สำเร็จรูปด้วยนะครับสำหรับแม่ค้า ออนไลน์ไลฟ์โค้ชบริษัทองค์กรร้านค้าต่างๆ หรือ ท่านที่เป็นนักธุรกิจออนไลน์นะครับธุรกิจเครือข่าย ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกธุรกิจเลยนะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านครับสัมผัส นะครับกับการสร้างรายได้ ในแบบที่คุณต้องการกันนะครับ ก็จะมี ข้อมูลต่างๆให้เราศึกษานะครับ เว็บทำมาดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะ เป็นเว็บไซต์เนี่ยที่ให้เราสมัครฟรีนะครับ แล้วเราก็สามารถโพสต์ครับ เหมือนกับว่า เราโพสต์ให้คนสามารถเช่าซื้อ เว็บไซต์นะครับเขาบอกว่า มีเว็บไซต์ให้คนเช่าก็เหมือนมีบ้านให้คนเช่านั่นแหละนะครับ เพราะเว็บไซต์เนี่ยออกแบบมา เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจนั่นเองนะครับ เว็บไซต์ทุกเว็บไซต์เนี่ยต้องมีการต่ออายุทุกปีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางการสร้าง passive นะครับที่เกิดขึ้น แบบปกติอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ทางโปรแกรมเมอร์กลุ่มนี้ก็เลยชักชวนนะครับ พวกเรา มาสร้างรายได้ผ่านเว็บไซต์กันนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่า ในระบบเขาเนี่ยวางระบบแบบ auto run นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า auto system นะครับ ระบบก็ช่วย หาหาตัวแทนนะครับ สมัคร เข้ามานะครับ ตัวเราก็ขยายตลาดนะครับทำ โดยการแชร์โพสต์แชร์ลิงก์ออกไปนะครับ การเรียง auto run ก็จะ run นะครับทั่วประเทศเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ใน อนาคตเนี่ยก็จะสามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้จากนะครับโปรเจกต์ auto run ตรงนี้แหละครับเนาะซึ่ง เอ่อเรื่องรายละเอียดนะครับในเรื่องของ เอ่อรายได้แบบ นะครับเหมือนกับเรียกว่าการผ่าแผนเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าเรื่องของการผ่าแผนรายได้ครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ